สวัสดีครับทำอะไรครับ
เก็บแม่ผึ้งครับ
วันนี้ออกเยอะไหมครับ
ยังครับ
ออกยังไม่เยอะเนาะพรุ่งนี้นะครับก็จะออกเยอะทุกท่าน วันนี้ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียใช่ไหมครับ
ครับ
ทรงดีอยู่ไหมครับ
ดี
FC ครับก็จะได้อยู่แผ่นหนึ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราเก็บเช้าทุกท่านมันก็จะออกปลอบปแลบนะผมคำก็เลยอยากจะให้มันออกพร้อมกันให้ออกให้มันหมดซะจะเก็บทีเดียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวพาไปดูทางนี้นะครับทุกท่าน กำลังเลี้ยงก็มีนะ แล้วก็ เนี่ยทุกท่านกำลังออกเนาะ เนี่ยตัวเมียเพิ่งออกตอนช่วงสายๆทุกท่านเมื่อเช้าหูคำตื่นมาเนี่ย มันมีแต่ตัวผู้เยอะ ตัวเมียเพิ่งออกแล้วนี่ ก็เลยว่าเออรอเก็บพร้อมกันรวดเดียว ไม่เยอะหรอกครับ น่าจะได้แผ่นเดียววันนี้วันแรกเนาะเมื่อวานนี้ออก5ตัว นะครับ <coughs> วางดิน ทั้งหมดก็น่าจะได้ประมาณ30แผ่นใช่ไหมครับ
ครับ
เนาะ จะแบ่งยายๆเลี้ยงนะทุกท่านนะ เดี๋ยวจะแบ่งออกอีก2กระด้งให้มันบางๆท่านมันจะได้เก็บได้ง่าย ห้างสวยไหมครับ
ครับ
แก่นดีไหมครับ
ครับ
แก่นดีอยู่นะครับผม เอาเมียเผาวะนี่โอ้ยขิวเด้ ขิวขึ้นมาเทิงเฮือนหนึ่ง เผาออกมันเกลี้ยงอยู่บ่
เผาแล้วก็แช่น้ำแล้วก็บรรยากาศเพิ่นไป
นี่ครับหยิบรังมันมาโชว์หน่อยครับนิดนึงครับ กรอบขึ้นมาเลยครับ สวยอยู่นะ FC นะโอเคครับ ไป